ก่อนวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะ Okay, sorry ค่ะ
โอเคไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยตอนก่อนที่จะเริ่มงานที่โบสถ์นะคะก็เป็นแต่ว่าเป็นความตื่นเต้นที่เป็นความรู้สึกที่ดีที่รู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้กับคนที่เรารักค่ะ
พี่เอค่ะขออนุญาตถามถึงบรรยากาศเมื่อวานตอนที่พี่ดอมเขาแห่ขันหมากมาหาเราเรารู้สึก
บรรยากาศเมื่อวาน พิธีไทยด้วย
ค่ะก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีพิธีไทยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เจ้าบ่าวอยากจะใส่ชุดไทยแล้วก็อยากมีพิธีแบบไทยๆครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยทำกันแบบง่ายๆที่บ้านแล้วก็ แล้วก็ สนุกดีค่ะเป็นอะไรที่ก็เหนื่อยนิดนึงในการอธิบายกับทั้งเขาแล้วก็กับทางครอบครัวเขาแต่ว่าทุกคนก็มีความสุขมากอะไรเงี้ยก็มีการกั้นแล้วก็ให้เต้นกังนัมสไตล์ ก่อนจะเข้ามา
มีรดน้ำสังแบบไทยด้วย
อะไรนะคะ
รดน้ำสังแบบไทย
ไม่มีค่ะไม่ได้มีรดน้ำสังมีแค่กั้นประตูแล้วก็มาสู่ขอแล้วก็ แค่นั้นนะคะง่าย
บรรยากาศตอนสวมแหวนเป็นยังไงบ้าง
ๆก็ซาบซึ้งนะคะน้ำตาคลอ <laughs> ก็มีเสียน้ำตากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งคุณพ่อเอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซาบซึ้งก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่ครอบครัวเขาเองก็สนุกด้วยแล้วเราเองก็คือมันเป็นความรู้สึกของวันที่ดีมากๆวันหนึ่งในชีวิต
ตอนก่อนจะ
แล้วพอได้มาเจอกับพิธีไทยแล้วเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
Do you like engagement ceremony?
Yeah. No, it was different, but it was fun. It was a lot of fun. สนุก
สนุกสนุกค่ะ
สนุก ตอนที่จะสวมแหวนเมื่อวานพิธีหมั้นนะคะเขามีพูดอะไรกับพี่เอก่อนไหมคะจะสวม
What did you say before you put on the ring?
What did I say?
Yeah. มีแต่ตอนตะโกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ น้องเอสวยที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบตะโกนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่สวมแหวนก็เป็นแบบก็จะดูแลตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น
พิธีเข้าโบสถ์
ค่ะส่วนพิธีที่โบสถ์ก็ ตอนซ้อมเนี่ยเอ๊ะแบบร้องไห้ไปเยอะเลยแต่ว่าพอตอนจริงทำใจได้แบบกลัวไม่สวยก็เลย <laughs> อั้นน้ำตาไว้ได้แต่ว่าจริงๆก็ มันเป็นเรียกว่าเป็นพิธีที่เป็นคำมั่นสัญญาระหว่างเรากับพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เราสองคนอยากจะทำแบบนั้น
สัญญาอะไรกันไหมคะ
คำมั่นสัญญา
ก็คือมันเป็นเหมือนแบบไม่ว่าเราจะจนจะรวยจะ สุขภาพยังไงจะเป็นยังไงจะดีจะร้ายอะไรเงี้ยค่ะก็จะดูแลก็จะอยู่กันตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะ
สิ่งที่พี่เอประทับใจในตัว
สิ่งที่ประทับใจในตัวเขาเหรอคะก็คงเป็นตัวเขาอะค่ะคือเขาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ เขาค่อนข้างง่ายค่ะคือเข้ากับเอได้เข้ากับครอบครัวของเอได้แล้วก็ รับได้ในทุกอย่างที่เราเป็นเราไม่ได้รู้สึกว่าเรียกร้องอะไรหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ ให้อะไรกับเราเยอะอย่างเงี้ยเป็นคนที่น่ารักมาก
แล้วประทับใจอะไรในตัว
What do you love the most?
เสียงดัง
One of the things I like about her is, I mean, she's the most beautiful woman I've ever met.
สวยที่สุด
Very,
สวยที่สุด โอเค โอเค
I mean, very successful, and she has everything going for her. So it'd be easy for her to be very big-headed, but she's still very humble, still very down to earth, still very family-oriented, and that's what I love most about her.
ต้องแปลไหม <laughs> ก็ คือเขามองว่าเราสวย <laughs> ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ เหมือนกับ หลงระเริงได้อะเป็นคนที่แบบไฮโซติดหรูอะไรอย่างงี้ได้ แต่ว่าจริงๆก็เป็นคนที่ติดดิน แล้วก็ รักครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบในตัวเรา
ระยะเวลาที่คบกันถือว่าพอดีหรือน้อยไปหรือ
คือสำหรับเอรู้สึกว่าเวลาไม่ใช่ตัวที่จะบอกอะไรได้นะคะ ทุกคนก็คงรู้จาก ความสัมพันธ์ครั้งก่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ตาม ก็จริงๆเวลาไม่ได้บอกอะไร มันคือถ้าคนสองคนมันคลิกแล้วมันใช่กัน มันสบายตัวมากค่ะ คือมันไม่ต้องมีความพยายามที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ต้องปรับตัวเข้าหากัน แต่มันทุกอย่างมันง่าย เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นเลยว่าจะสั้นหรือว่าจะยาว
แพลนหลังจากนี้ล่ะคะ จะฮันนีมูนจะมีลูกหรืออะไรยังไง
ก็จะมีลูกค่ะ <laughs> หลังจากนี้ก็พยายามที่จะมีลูกอะนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็ ฮันนีมูนคงหลังจากนี้ค่ะ คงจะเป็นอาจจะกลางๆปีหรือยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ คงแล้วแต่งานของเขาด้วย แต่ว่าก็ plan กันไว้ว่า South Africa for honeymoon <laughs> น่าจะเป็นแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงอยากไปแอฟริกา
พยายามจะไปประเทศที่เราทั้งสองคนไม่เคยไปค่ะ เขาเองเป็นคนที่เดินทางก็ค่อนข้างเยอะ เขาก็ได้ไปมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เลยเอาประเทศที่ค่อนข้างแปลกหน่อย แล้วก็เอ๊ะอยากไป เที่ยวแบบลงกรงไปที่เคปทาวน์ไปแบบดูฉลามอะไรเงี้ยเขาเองก็อยากไปแบบซาฟารีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบซาฟารีใช่ไหม
พี่เอคะคุณดอมเขามีบอกไหมว่าอยากจะมีลูกกี่คนอะไรยังไง
How many kids do you wanna?
สองที่
สองที่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ชอบเปิ้ลกันไปบ่
สอง
สองที่
พี่เอค่ะแล้วจากนี้ไปจะอยู่ที่ไทยไหมคะ
อยู่ที่ไทยค่ะ ก็ อยากมีลูกที่นี่ก่อนค่ะมีลูกที่นี่ไงก็มีคุณแม่มีคนช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะอยู่ที่นี่ก่อนแล้วก็อย่างน้อยสัก2-3 ปีแล้วเราค่อยว่ากันว่าเราจะย้ายไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออาชีพเขาจะต้องเดินทางตลอดใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับตลอดค่ะด้วยตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาสามารถเลือกได้เพียงแต่ว่าถ้าต้องการเลื่อนขั้นก็ต้องย้ายที่เพื่อจะได้ตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่นี่ก่อนค่ะ
พี่เอคะถามเรื่องจดทะเบียนสมรสอะค่ะ
ค่ะ
ไปจดที่
จดที่อเมริกาค่ะจดที่อเมริกาค่ะจดแล้วค่ะ
จดแล้ว จดเมื่อไหร่คะ
ก็ทริปที่แล้วที่ไปกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ประมาณเดือน
ค่ะ
จดที่อเมริกา
ประมาณเดือนสิงหามั้งคะ
แล้วยังใช้
<laughs>
ตอนนี้เป็นชื่อ
ในของไทยก็คือยังเป็นนามสกุลเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอันที่เป็นต่างชาติก็คือเป็นลีออง
เป็น
เป็นมิสซิสลีออง
ศศิกาลี แล้วงานในวงการคะพี่เอจะพักหรือว่าเป็นแม่ศรีเรือนเต็มตัวหรือว่า
โอ้ยทำไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆค่ะด้วยถ้าด้วยเวลาอำนวยแค่ไหนก็ทำเท่านั้นนะคะเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็มีธุรกิจของตัวเองแล้วก็มีหลายๆบริษัทที่ดูแลอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ เวลาอำนวยแค่ไหนทำเท่านั้นจริงๆแต่ว่าตอนนี้น่าจะหนักไปทางงานพิธีกรแล้วก็รายการทีวีซะเยอะค่ะ
เขามี limit อะไรกับเราไหมคะเรื่องงานสัญญา
ไม่เลยค่ะเขาง่ายมากคือแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากทำอะไรเราเป็นยังไงเขาก็สนับสนุนเรา support เราในจุดนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตย้อนถามเรื่องสินสอดทองมั่นนิดนึง
ไม่เท่าไหร่ค่ะก็คุณพ่อก็ถามบอกว่าเนี่ย you เอาเงินมาเท่าไหร่เขาบอกว่า all my money ทั้งหมดที่มี
เผยได้ไหมคะ
กี่หลักดีคะ
ก็ กี่หลักอะนับไม่ถูกอะนั่นแหละสักหลักนึง
แหวน
แหวนนะคะ
เพชรกี่กะรัต กี่กะ
แหวนก็สามค่ะ สามกะรัตค่ะ
ย้อนถามนิดนึงค่ะเอ๊ะทำไมถึงเลือกที่จะไปจดทะเบียนที่อเมริกา
เรือนหอล่ะคะพี่เอ
จริงๆเป็นเพราะเองค่ะ เราทำธุรกิจอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เวลาที่ถ้าจดทะเบียนที่นี่มันค่อนข้างวุ่นวายเวลา ทำธุรกรรมอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงว่าเขาต้องเซ็นต้องโน่นนี่นั่นต้องอะไรด้วยก็เลยคิดว่าเพื่อความง่ายสำหรับธุรกิจเราที่นี่อะไรเงี้ยก็เลยจดกันที่นู่นแทนค่ะ
แสดงว่าที่นี่ยังไม่ได้จด
ค่ะที่นี่ไม่จดค่ะ
ก็คือจะไม่
คิดว่าค่ะ
ตอนนี้เรือนหออยู่ที่ไหนคะเป็นบ้านพี่เอหรือว่าอยู่กันสองคน
เป็นคอนโดค่ะที่เราซื้อด้วยกันเป็นที่สุขุมวิท20ค่ะ ยังไง
อยากจะบอกอะไรกับคุณดอ
อยากให้คุณดอพูดสัญญาต่อหน้าสื่อว่าจะดูแลพี่เอ
I want you to promise to take care of me to the
สมมติเอ
What do you want to say?
In Thai or in English?
Can you say it in Thai?
I met her on my birthday about a year and a half ago, and I don't think anyone could have imagined that we'd end up sitting here on this sofa in front of all of you when we first met, but we've come this far, so we'll keep walking together until the very end.
ก็เราเจอกันในตอนวันเกิดเขานะคะ แล้วก็ณวันนั้นเนี่ยก็เราทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะมาถึงวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ต่อหน้าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เขาก็บอกว่าเขาจะดูแลแล้วก็จะเดินไปด้วยกันจนกว่าแบบตายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอ๊ะค่ะมีอะไรจะ
ก็จริงๆเขาก็คงรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ก็เราก็อยากจะอยู่จนแก่เฒ่าด้วยกันอะนะคะ เวลาที่เราเห็นภาพคนแก่ๆเดินจูงมือกันอะไรเงี้ย เราก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น Yeah, I wanna grow old with you. ป่าแต่ที่กระซิบนี่ช่วง บอกว่าอ๋อแก่อยู่แล้ว ณจนวันแรกที่เจอนะคะ จนถึงวันนี้ก็ประมาณปีครึ่งค่ะ โดยประมาณ